เด็กน้อยมันบ่กินกินแต่ผู้ใหญ่เนาะ
หนึ่ง เนี่ยหมกหน่อไม้จะได้กินมื้อแลงตัวนี้
อืม
หมูจักสี่กิโล
อืม
หมูหมูหมูสองขีด
หน่อไม้มาใส่ยาย
ทำไมแม่นะแก
เจ้าได้ยินบ่หมูสองขีดหน่อไม้สามโล
อืม
อืม
มกขายอันนี้นะสิมกขายบ้านแม่
หมกขายนี่หมูเคี่ยหาเคี่ยหามันหมูนั่นใส่สองตอนนี่ล่ะ
ขายตัวอั่นขายบ่หมด
อืม
เรียนไปตองสิ
มาเปลี่ยนใบตองใหม่แล้วขายบ่หมดโอ้ยเห็นแล้วอย่าว่าเด้อพี่น้อง
เออเอาว่าไปเฮ็ดสู่เฮ็ดกินเองบ่ดีดีก่อนวะ
อย่าว่าไป เออหน่อไม้เฮาก็หลายถามอาจารย์บุญล้อมมาเอาหน่อไม้บ่อาจารย์โอ้มันจะขาวอาจารย์หน่อไม้อันซุ่มมาโพไว้ขาวพูนๆ
เนี่ย โอ้บอย นี่หมกหน่อไม้นี่
มกเท่าใดนี่
หมกแล้วก็เอาไปวัดน้ำหมก
อืม
ยี่สิบบาท
สี่สิบบาทเท่านี้ครับ
ครับ อืม
ยี่สิบบนซ้ำ
โอ้ยจะเฮ็ดแต่ไปวัดแล้วหน่อไม้ก็ได้พาเพิ่นแหน่ปวดขาปวดแข้งเพิ่นเว้าบ่ปานใดปานใดก็ได้
เนี่ยบัดว่าทุเรียนคือว่าเจ้ามาอะไรต่อมันความดันคือว่าเนี่ย
ครับ
<laughs> ห่อนในคือว่าเนี่ย
แต่ว่าเห็นเพิ่นหยิบก่อนหมู่
เออแบบแบบ
บักมี่บ่หยิบแหม
เออ
ไว้ก่อน
อืม
นี่ล่ะก็บ่สิว่านั่นปาดโธ่แม้แต่พระเด้อซั่นเนาะแม่นบ่อาจารย์
โอ้สนามใส่ความตนอืม
แต่ใครอยู่ดอกแน่ยายเราเอาข้าวเบียร์ใส่มันแซ่บ
อืม
อืม
มันเหนียว แต่คันบ่มีข้าวเบียร์มันสิบ่เป็นตากิน
แล้วมันสิแห้งคอรอเลย
แม่นคันบ่มีข้าวเบียร์โอ้หมกงามซั่น
หมองามหมองามไม่ต้องงามไม่ต้อง มีผ้าเสร็จพร้อมเสร็จไม่ต้องตากแดดอย่างดีตัวนี้บักมีสุกเอาไว้ไว้ในเด้อน
อืม
มันเสียไปลอกกับออกกระลอก
บ่กินกันจังซี้
บ่
อืม
คันว่ายังสีบ่กิน
บ่กิน
มันย่าน
รู้จักความปาน
ย่านเบียร์มันบ่
บ่มันเป็นหยังบ่นี่แต่คันได้กินนั่น
กินไม่ถึงต้น
หมดแล้วบักเขียบก็โกนสู้แล้วข้าวจอยไปเอาออกขี้โผมีแต่แนวเดียว
เออมีแต่บักเขียบสุกบักเขียบนวลบักเขียบขาวจมพูนั่นว่า
อืมเพิ่นเฮ็ดหยังกินล่ะ
ก็กินแต่นี่ เพราะมันลาบลาบลาบสู่พ่อสู่แม่
ลาบแบบใด
คนสิอ้อมมันล่ะขัว
เพราะมันลาบลาบ มันเคยเฮ็ดเป็น
ลาบบ่ ก็สิฟักมุนๆตัวฟักเทิงดูกเทิงหยัง
ปิ้ง
ปิ้งสุกๆอืมอืม
ปิ้งแล้วก็ซะฟักฟักมันบ่ ตำใส่ครกบัดนี้บักนาวข้าวคั่วหัวหอมคันบ่มีบักม่วง
นี่มันเพิ่นคิดแต่เจ้าคิดซื่อๆ
ถามมัน
มันก็มันลาบ
ถามมันเด้
เคยแต่ลาบหอม
ถาเฮ็ดหยังกินล่ะเฮ้ยนะมันก็บอก
อ่า
โอ้ มีลูกโดดความพี่น้องเอ้ยผลลูกโดดเรียงกันใช้ได้อยู่หั่นพูนน่ะ ลูกโดดอ่ะ
จังน้อยสิพาลูกแพะเฮ็ดกับ
จัก พ่อซิมหมกบ่
อือ
เกือบ
พออยู่เกือบ
เกือบ
10โมงก็ยายสุกแล้ว10โมงแล้วแล้วก็ได้กำไร
อืม
30บาท
ตามจังหวัดดีใจหลาย
เล็บหวนกว่าอยู่ขอนแก่นพะนะเล็บน่ะ
โอ้ เฮ็ดวันมื้อ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยแม่สุข่อยน่ะเล็บหวนกว่าอยู่ขอนแก่น
แม่สุ เออ แม่ซื้อไก่มาสองร้อยแปดสิบ
เออ
อืมขาย
เมื่อแม่มาได้มาสองตัวเด้มาน่ะ
เออ
แม่เฮ็ดขายได้หมอบักใหญ่เลยมาน่ะ
อืม
ขายได้เท่าไหร่ล่ะแม่ แม่ได้กำไรห้าสิบบาท <laughs>
ขายบัดมิลิต
ผมก็บ่ได้ตัดปานนั้นเดี๋ยวได้ซื้อถุงซ่าแล้วอยู่
ผมก็บ่ได้ตัด
เอาแม่ก็เอาซ้ำนี้ล่ะให้เพิ่นได้อยู่ได้กินแหน่เจ้ากำไรหลายท่านอยู่บ้านซื้อดอกบ่ได้เสียค่าแผงดอกว่าน่ะ
มกหยวกหยวกก็หยวกเจ้าของบัด
เอออยู่ก็อยู่เจ้าของ
กำไร
กำไรได้เท่าไหร่ล่ะแม่50บาท ได้40กว่าหมกปะนะ40กำไรเท่าไหร่ล่ะ50บาทนี่ล่ะบัดเส้นเลขเท่าไหร่หรอกเส้นเลขบักตู้หมดประมาณจัก400ล่ะ
หาเงินใส่หนี้เลขก่อน
มันก็ใช่นี่
บ่ทันได้ไปดอกเด้อติหาเงินใส่หนี้เลขก่อนสิเอาจังๆก่อนงวดนี้วะน่ะ
ไปลกไก่ก็เก้าอีกที
โอ
ตกไก่กว่าก็บ่ถือจักสามงวดตัวแล้วปานดินพอกหาหมูแล้วว่ะบ่ถือสามงวด
้ยไปแล้วก็ มาหาแม่แน่ติ
บ่ผ่านผ่านผ่านบ้านก็บ่ได้เดะ
มันยัง
ต้องอ้อมไปทางสวนบ้านพู้น
เป็นหยัง
ติดหนี้เขาไว้ ติดหนี้ค่าเลขเขาไว้
โอ้ยมันก็เสียจังๆอะเนาะ
อืมพู้นล่ะคงมาทางวัดป่าพุ่นเด้ลูกพุ่นเด้เด้
เออ ถ้ามาหาแม่ติเดี๋ยวเขาสิหาว่าแม่หนี
แต่มาแพ้
เดี๋ยวเขาสิหาว่าแม่หนีค่าเลข
เดี๋ยวว่า โอ้ยบ่หนีจากกิ่งไฟจักเที่ยหรอกกับอีสอนพะนะ
เป็นหยัง เป็นหยัง
คู่ขาเพิ่นนั่นล่ะ
อ๋อเฮ็ดให้กิน
อีสอนน่ะเฮ็ดแนวกิน ได้กำไร
เอา 50บาทสิบ่ได้แบ่งกันอีกบ่
แบ่งแล้วผู้ละ25แล้วผู้หนึ่ง
ผู้หนึ่งเฮ็ดผู้หนึ่งขายดิ
ผู้หนึ่งเฮ็ดผู้หนึ่งขายเด้
แบ่งกันเลย25บาท
อืม
มื้อหนึ่งอะโอ้ยแม่บอก
โอ้ย
เว้าเนาะโอ้ยแม่เฮ็ดเป็นหยังแม่เลื่อยไก่มาสองโตเนาะ280บาทอะถือขนาดเด้วนี่ ไ
ไก่
อืม
ก่อะอ้วนอวบพร้อมมันน่ะ
อืม
แม่ก็แกงหม้อบักใหญ่เลยมันน่ะ
อืมแกงใส่หยวกเจ้าของอีกไปหาคนนี้เลย
เว้ย คนว่าซื้อแล้วมัน
เขาจองเอาเลยเราเรียกซื้อเขาจองเอาเลย
ได้กำไรเท่าใดล่ะแม่ ได้50บาทพุ่นน่ะ
ปั่นกันอีกตั้งหาก
โอ
ปันกันกับ้ยายสอน
ย มือหนักเลยเด้ตักขายแม่นบ่นี่
โอ้
เออ
ย้านแต่เขาบ่ได้กิน
อันนั้นเอาเว้าพื้นนิ้วมือเว้าพื้นเล็บนั่นโอ้ย
อือ
บ่ได้เกิดจักเที่ย
กุ้นหมดแล้วติ
กุ้นน้ำซอกเล็บนั่นโอ้ยยองอย่านางหลายดำปื้อเลย
โอ
ยองอย่านางกับถือปลาแดก
้ยแม่ ได้กำไร50 บาทก็เอา
ปลาแดกกับปลาแดกเจ้าของได้เดินนี่ปลาแดก
ปลาแดกเจ้าของน่ะ
ยายแหล่เฮ็ดไว้
อื้อฮือ
อืม
บ่ได้ซื้อนี่ปลาแดกกล้วยก็บ่ได้ซื้อ
อืม
อืม
ใบตองก็บ่ได้ซื้อ
ใบตองบ่ได้ซื้อ
เออ
ได้ซื้อแต่ไก่
โอ้เฉพาะมันออกกำไรน้อยอะล่ะ
โอ้ย มันก็บ่เกิดทันปานใดเด้อคันต้นไม้นั่นน่ะ
เออ
แม่แม่ว่ามันเบิดแล้วหรือ
บ่ คือบ่คู่เลาแหน่
อืม
สิมาบ่มานี่ค่าใหญ่ใกล้หมดแล้วเดะ <laughs> โอ๊ย แม่มื้อนั้นไปก่นข่าใหญ่แม่มาตำเมี่ยงข่าโอ๊ยแซ่บหลายแล้ว
เออ ลืมบอกเลาลืมบอกเลาบ่อนต้นบักม่วงไว้นะ
อยู่ไส
บักม่วงอั่นบักม่วงอกร่องเลาแหมอยู่อั่นกอบักกอบักนาวเลานั่นล่ะเลากินแล้วเลาถิ้มมาในมันไว้หั้นนะ
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวสิโทรไปบอกเลาอยู่
อืม ให้เลาเตรียมไว้บ่
เราไปรับเลาก็จั่งใส่ถุงมาบอกยายสอนนั่นล่ะ
โอ้จักหมกแล้วนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
หนึ่งเนี่ย บัดนี้ก็สิได้กิน
แม่นบ่ เจ็ดหมกเด้นี่
ก็สิได้กินตั้งแต่หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อีหยังก็ได้กินตั้งแต่อันหมกหมกหน่อไม้อยู่สามคาบ
เจ็ดหมก
คนบ่หลายดอกผู้ละหมกกับอาจารย์บุญล้อมน่ะคาบละ
แม่น ครับผมครับละหมกสองหมก
ตักใส่สอมมาน่ะขวดเดียวเดียวเพิ่นเลย
อืม
ไม่กินดอก
อืม
เอิ้นว่าหยังบุ
ข้าวหมดมื้อละกล่อง มื้อละเด้ถ้ากินมื้อวันหนึ่งสามมื้อก็สามกล่องแม่นบ่
ใช่อยู่หรอก
คาบละกอง
คาบละกล่อง
คาบมือหนึ่งหมูเจ้ากินสองคาบ
สองคาบก็สองกล่อง
เออ
กล่องละโล
กล่องละบ่กล่องละกล่องละสองถ้วย
กล่องละสองถ้วย
มื้อเช้าผมผมอันนี้ผมมาสองถ้วยได้ยาย
แม่นบ่
เออแม่ก็มาอยู่สองสอง
สัวเขียวนั่น
หมด
ถ้วยล่ะ
เออ
หมด
มันสิพอดีครับ
อืมพอดีครับ
อืม
โอ้
สองถ้วย
สองถ้วยแม่นครับ
โอ้นี่แหละหมกหน่อไม้ครับ โอ้ยนี่แหละหมกขายกำไรห้าสิบบาทก็เอาวะ
คันว่าได้ซื้อน้องใหม่สิได้หลายอยู่
ว้ายมันก็เกิดบ่ทันดอกอีแหม่คันบ่ได้ซื้อมันต้องซื้อนั่นล่ะอันนั้นหน่อไม้เฮาอยู่นาคือกันเด้
เออ หมดแล้วบ่นี่
ยังอีกหมกหนึ่งเด้
อย่าง
นี่วงหนึ่งกัน
อีกสองหมก
หนึ่งสอง
สองหก
เอาเพิ่นมาเมียนไปละแพนด้าเพิ่นมาเมียนใส่หมูไปมื้อแลงจะเสียให้เพิ่น
สามสี่ห้าหกเจ็ด
บริวตั้งโคโวอยู่
เจ็ดแปดแปดมกเก้ามกได้เก้ามกอยู่นี่
อาบน้ำก่อนนะ
ไปไปหาอาบน้ำนะอาบน้ำอะไรยังต่อจิ
อาบน้ำแล้วก็
นอน
เนี่ย
บรรทุง
ไป
ผู้ใดมาปลุกเศร้ารวดลูกแพทย์
อืม ผู้ใดสิมาส่วนไปไปข้างนอกแล้วเล่นบ่
เศร้า ไปก็กินข้าวแล้วฮอดยามพูนละ
ถ้าได้รีลีดแล้วบ่ต้องบ่ต้องเอิ้น
อาหารดีปานใดก็ซ่าง
อืมแล้วเลยอืม
เนาะ
ม่วนปานใดก็ซ่าง
ฮะ
อาหารดีปานใดก็สร้างหม้องใดม่วนปานใดก็สร้าง
ถ้าถ้าถ้าผู้ขาสิรีลีดแล้วเห็นบ่อ๋อ
แขกไปไทยมา
อืมถ้าได้ยกมือแล้วบ่เอาเล่นบ่ไป <laughs> อาบน้ำที่นี่
ยามมื้อเช้าเฮ็ดเวียก
เออ
บ่ายๆพุ่นล่ะตื่นขึ้นเฮ็ดเวียกแต่งบ้าน
อืม
สิแต่งบ้าน
อ๋อ
ก็แต่งนี่ล่ะหม้องใดมันรกมันเห่านี่ล่ะ
เออ
เขาว่าให้เอาอันนั้นลงมาพี่ มันบ่มีคนขึ้นไปหัวดอกนี่เห็นบ่เอาลงมาเฮียงกันไปดิมันเป็นป่าอันสวนฤาษีอยู่
นะ
อิหยังหนวดฤาษีบ่
นี่เลย สวนฤาษีมาไว้นี่
นะสายยางมันสีถึงอยู่
บ่ถึงบ่ถึง
เถิงผมก็ฉีดอยู่ผมเนี่ยขึ้นฉีดอยู่
เอาไว้ตำบ่ได้มันลงดิน จูดิน
นี่แม่นเห็นไหมเพิ่นเอาเพิ่นไว้
บ่มันก็สิมันนั่น ก็แบ่งกับแบ่งกันประดับนั่นล่ะมันก็ถือกับเฮียนไม้
นี่หยัง
ตัวผมแขวนไว้พุ่นนะ
เอามาเฮียงกัน
อ๋อพูดถึงว่าเฮียนหลังพุ่นบ่แม่
เออ
โอ้นึกว่ามังงานนี่งานนี่มันถึงอยู่แต่ว่าถึงเฮียนนี่ อัน
บ่แน่
เถิงเถิงผมก็ฉีดอยู่เถิง
ถึงอยู่บ่ บ่อ๋อ
มันก็ถือกับเฮียนไม้ก็เสียวขึ้นไปนั่นล่ะอยู่นี่หลายหลายก็
อืมอืมอืม เอา
เอายัน
หมกสุดท้ายหมกสุดท้าย
บ่ดินเด้อ
มันบ่ถ่ายเหียหอม
ฮะสิบหมกพอดีเด้อน่ะอ๋อสิบหมกพอดีได้สิบหมกสิบห่อกินหมกหน่อไม้คักว่าที่นี่
กินให้ปวดขาไปเลย
เสียงหยังอะ
งูงูกินหมา
หาเว้าเลย
อีหลี
เอาผู้ใดอีกล่ะ
พี่น้องเขานี่ล่ะ
พี่น้องวะ
แม่น
เอิ้นแม่
พี่น้องลูกๆ
บอกพี่น้องรวมโลกอืมสิหนึ่งหนึ่งเล่นบ้านเรียบร้อยกับหนึ่งเล่นว่าแม่
หนึ่งกินแมลง
นั่น
ว่าแมลงก็พูดละไปเรื่อยๆฮะ
เลยบ่ได้
เลี่ยงก่อน เลี่ยงดีๆ
เอาสิบ่ใส่ซึ่งบ่เลย
ใส่ใส่สิ
ใส่ซึ่งตัวไหนอันเอาใส่ใบซื้อบ่นี่
เออ
เพราะว่ามันว่ามันหนึ่งตัวนี้เอาสิบห่อพอดีสิบหก
หนึ่งมันค่อยแซ่บกัน
สิบหก เอาไปอันเอาไปฝากแม่สู้ไว้เด้อ
ต้มน้ำมันสิ เออ
อืม
ฝากพี่น้องทางคุณแหละ
แม่นเอาไปฝากแม่สู้แน่
แล้วบ่ได้กินปลาแดกบองโดดเลยตัวเมียสุกบ่อยู่
บ่
เออยายสุกอยู่ได้กินปลาแดกบองอย่าเลี้ยงบ่เห็นเฮ็ดบ่เป็น
หกสุดท้ายเอาคือว่าสิไปอาบน้ำ
เดี๋ยว
เอามีกินเบิ่งมีไปเพิ่น
มันมีเอาไว้พนละท้องว่างหมดแล้วเขาจะกิน โอ้
ไอ้เจ้าไปเฮ็ดข้าวซองสิงคโปร์เลยแพ้
โอ้นะ
ฮะ
บักมีสุก
อืม
เจ้าไปเฮ็ดข้าวซองสิงคโปร์ติ
พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ บ่ทันมีผู้กินบ่ทันมีผู้อยาก
ต้องให้นก
ฮะ
ไอ้ยังคุณยายนก
เจ้าเฮ็ดกาเป็นข้าวซองสิงคโปร์นั่น.